วันนี้เป็นความรักนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่เด็กนี้ให้ สำหรับคนที่คุณ อยู่ด้วยหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้ มาดูสถานะของคุณและเขาก่อน เป็น อะไรยังไง Eight of Swords ขึ้นมา โอ้ หนึ่งดาบหนึ่งเหรียญมาเลยเหรอ เก้าเหรียญ เป็นความสัมพันธ์ที่ หมอโบรู้สึกว่ามันก็ชัดเจนนะ เหมือนคุณเองอะ move on จากเรื่องเดิมๆนะคะ มาแล้วก็มาเจอความสัมพันธ์ใหม่นะคะ หรือว่าพวกคุณได้ก้าวข้ามผ่านนะคะ เรื่องราวบางอย่าง มา ถ้าบางคนที่เป็น long distance นะคะ ก็หรือว่าทางไกลอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะคะ มีการคิดถึงกัน มีการแบบเพิ่งเดินทางแบบเพิ่งห่างกันอย่างเงี้ยก็มี แต่ก็บางคนก็ห่างแหละ ก็มีการติดต่อสื่อสารกันได้ดีระดับหนึ่งนะคะ บางคนก็มีข่าวดีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะคะ มันทำให้เรารู้สึกดี แฮปปี้ ถ้าไม่ใช่ที่พูดมาแสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ ไม่ดราม่า ผ่านไปดูคลิปอื่นก่อนเลย ทีนี้มาดูนะคะว่า Love เป็น message of love นะคะ ระหว่างเขาและคุณนะคะ มันเป็นยังไง อันนี้ก็เพิ่ง ได้มาเหมือนกัน อ่ะ คุณและก็เขานะคะ hurting from this คุณแล้วก็เขาอ่ะ มีการผ่านอะไรบางอย่างมานะ ต่างคนต่างเจออะไรมาเยอะพอสมควรนะ ในเรื่องของ broken heart นะคะ ไม่น่าละเห็นเพิ่ง move on มา ได้ไม่นานนะคะ บางคนบางท่านนะคะ บางคู่อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party มา There are other things that got in the way of us begin together บางคนก็ damage หรือว่าเจอความเจ็บปวด หรือว่ามีแผลในเรื่องของบุคคลที่3นะคะ รักสามเศร้า หรือว่าการทำร้ายจิตใจกัน นะคะ มีแบบไม่ซื่อเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ หรือมันมีแผลเก่าแหละ ระหว่างคุณและเขานะคะ หรือรวมไปถึงอดีตของกันและกันก็ว่าไปได้นะคะ เป็นอย่างนี้ก็เกิดได้เช่นกัน มาดูซิความลึกซึ้งของเมสเสจนี้ อ่ะ ภาคที่3อาจจะเป็นแบบว่า มันเป็นสิ่งที่มากีดกั้น ขีดขวาง หรือ เกี่ยวกับพวกเราอะนะคะ The way of us begin together หรืออาจจะเป็นได้ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณมีอะไรที่มากั้นกลางนะคะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือบุคคลที่3ก็ได้นะI don't know if we will ever change หมายความว่ายังไง นิสัยบางอย่างนะคะ ระหว่างคุณและเขา ฉันรู้ว่าเราอ่ะไม่มีวันจะเปลี่ยนนะคะ มันมีนิสัยบางอย่างที่ไม่อาจจะเขาอาจจะรู้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนิสัยนั้น หรือคุณเองก็ตามนะคะ ที่ไม่ได้เปลี่ยนมันมีบางสิ่งบางอย่าง ที่แบบเราเปลี่ยนใครไม่ได้นะ แต่ว่าบางทีอะ ความรักมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันเรียนรู้ได้ นะคะ ถ้ามันมีความเข้าใจและปรับกันได้มากพอ วันหนึ่งนะคะ อาจจะเปลี่ยนทัศนคติของกันและกันก็ได้ ทีมาดูหน่อยนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคนนี้ของคุณ เขามีความผูกพันนะคะ คุณกับเขาก็มีความผูกพันกันระดับหนึ่งเลยแหละ เอากันออกจากหัวไม่ได้ บางคนก็ดีกับคนทางไกลนะคะ รู้สึกว่าผูกพันน่ะ หวังดีห่วงใยอบอุ่นนะคะ รู้สึกดีด้วย เหมือนเป็นคู่กันมานะคะ เป็นคู่กันมาจากอดีตชาติ มันมีความผูกพัน สังเกตได้ตอนที่เจอกันเราแบบ เรารู้สึกคุ้นๆคนนี้มากเลยนะคะ แล้วเรามีการแบบ manifest ร่วมกัน อธิษฐานร่วมกันนะคะ ขอให้มาพบมาเจอกันอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นศีลเสมอกันระดับหนึ่ง แต่เนื่องจากความบาดเจ็บของใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ดีมานะคะ เราก็ต้องฮีลใจกันไปอะเนาะ มาดูความรู้สึกที่เขามีถึงคุณค่ะ หนึ่งถ้วยเขารักคุณมาก รู้สึกดีกับคุณมากๆ แต่สามดาบนะ เห็นไหมอย่างที่บอกไป มันมีแผลเก่าค่ะ มันมีแผลในใจแผลเก่า เหมือนพวกคุณมาเจอกันเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ความเจ็บปวดนี้ แล้วก็ให้อภัยกันนะ หมอบอกว่าอย่างนี้แหละ อ่ะ เห็นไหมพูดไม่ขาดคำ เป็นแบบแผลเก่านี้อาจจะเกิดจากบุคคลที่3นะคะ หรือความผิดพลาดอะไรบางอย่าง การเข้าใจผิดหรือการแบบ ใครสักคนหนึ่งเผลอนะคะ ทำบาดแผลเกิดขึ้นนะคะ ต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลานะคะ ในการที่จะฮีลตรงนี้ The Sun แต่ที่สุดเขาก็แบบรู้สึกดี นะคะ รู้สึกดีกับคุณ รู้สึกอยากจะเยียวยา อยากจะแก้ไข แล้วก็รู้สึกว่า คุณเป็นสิ่งที่มีค่า เป็นแบบคนที่มีค่าสำหรับเขา นะคะ มาดูคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ มั่นคงค่ะ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง คุณชัดเจนนะ คุณชัดเจน คุณพร้อม คุณชัดเจนเลยแหละ แต่คุณก็แบบว่าอยากจะรู้เขาเหมือนกันว่าเขาพร้อมเหมือนคุณหรือเปล่า ที่จริงมันไม่มีอะไรอ่ะ คุณมั่นคง คุณชัดเจนกันแล้วนะ แน่นอนในเรื่องของความรู้สึกนะคะ คุณให้ใจไปเยอะแล้วด้วยเหมือนกัน มาดูสุดท้ายเขาฝากบอกอะไรคุณคะ กับคลิปนี้ ความในใจของเขาที่อยากจะบอก 5 คาถา ไม่อยากให้คุณแบบ ทะเลาะในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณเอา ปัญหาจาก ไม่อยากมีปัญหากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ มันเป็นขึ้นคอนฟ lict เขาเองเขารู้สึกกดดันนะคะ กับสิ่งที่ มันเป็นเรื่องจุกจิกแล้วเอามาทะเลาะกัน อาจจะเป็นเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันหรืออะไรก็ตาม ทำให้เขาเครียดนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่มันเคยผิดพลาดเกิดขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหม มันต้องใช้เวลา เขาก็เครียดกับสิ่งนี้ เขาอยากจะบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่อยากทำให้มันเกิดเรื่องอย่างนี้นะคะ มันก็ต้องใช้เวลา นะคะ ยังไงยังไงนะคะ เขาก็ยังมั่นคงอยู่ที่คุณนะคะ แล้วก็เหมือน standby เพื่อที่จะ support คุณนะ ทางด้านความรู้สึกด้วย ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ love ๆค่ะ